ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ ท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดจะได้โทรสัมภาษณ์ปู่สารคามเนาะค่ะพี่น้องซึ่งงวดที่แล้ว ของเพิ่นก็เข้าหกแปดอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้เฮามาตามต่อปู่สารคามเนาะค่ะพี่น้องคะว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ด อันใดมาฝากแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮามาไปสัมภาษณ์ปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ปู่คะนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเจริญพรพรพาลูกเอ้ยเนาะ
ค่ะ กับสุพารวยเด้อปู่
พารวยเอองวดก้อนนี่ก็ ปูก็ ปูก็ได้อยู่หกแปด
โอ้ค่ะค่ะ
อยู่ในอยู่อยู่ในตาราง
อืม
ล็อกเอ่อในล็อกมันมีอยู่
ค่ะ
แต่ผู้ผู้ผู้จับหาแล้วกันก็จับให้อยู่เนี่ยแหละจับให้ ให้เฮห้าคนหกแปด
ค่ะ ค่ะอืมเมื่อนี้จับให้พรพารวยจับให้พรพารวยมันถือแล้วปู่เด้อ อืม
มารู้กันจับถือว่าพูดนี่หมดว่าจับให้
เออ
ไรเปิด เอาเอาเขียนเขียนเลขอ่ะเขียนเลข เอ่อเลข ตั้งหลักประจำวัน
อืมอันนี้ออก อันนี้มาบังอืม เลขลักประจำวันติปู่
เออประจำวันพุธพฤหัสมันออกธรรมดามันออกวันอาทิตย์แต่ว่าเดี๋ยวสองวันผสมกัน
ค่ะ มีเลขหยังแน่ค่ะปู่
นี่เลขเก้าสามเจ็ด
เก้า สามเจ็ดค่ะ
เออเขียนเป็นเขียนเขียนเป็นตารางตารางไหม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมบ่ปู่
เขียนเป็นตารางไหมตาราง
อืม ตารางสี่เหลี่ยม
เขียนเป็นตารางเก้าสามเจ็ดแล้วก็มาเขียนอีก สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามค่ะ
เออเขียนเป็นตารางมันจะเป็นช่องช่องมัน
ค่ะค่ะ
สี่กับเก้าสี่กับเก้ามันตรงกันที่นะ
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะปู่
เออ
อืมอืม
บานนี้ จับคู่กันเลย
ค่ะ
ตัวเด่น
ตัวเด่นเนาะ
เออ จับคู่ให้ เนี่ยนี่จับคู่ให้เอาเดี๋ยวนะ
ค่ะ
สาม เก้าห้า
อืม ค่ะได้แล้วค่ะปู่
เออแล้วก็ สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
ตอนนี้สองตัววันนี้
สองตัวมันบ่ปู่
เออล่างไม่ต้องกลับสามเจ็ด
ล่าง โอ้ล่างบ่ต้องกลับสามเจ็ดโอ้ตัว
สามเจ็ดแล้วก็ หกเก้า
หกเก้า
หกเจ็ด สามคู่สามคู่
สามสามคู่เนาะปู่
ล่าง แล้วแต่แต่พี่แอฟที่ ที่จับบอกแต่ว่าตัวเด่นผู้ผู้ตัวผู้ผู้ที่ขีดขีดเส้นแดงไว้ตัวตัวเด่น
ค่ะ
ตัวเด่นคือ หก เออหกเก้า
หกเก้าเด่นหกเก้าเนาะปู่เนาะ
เออหกเก้า นี่อันนี้อันนี้เรียกอันนี้อันนี้เรียกกันเรียกประจำวันมันดอกนี่
ค่ะ
ประจำวันเอาเอาจำนี่เอาเอาสัก เอาหลายคู่นะอันนี้ เอฟซีจับจับกันก็ได้สี่เก้าเก้าสี่สามเก้าเก้าสาม
อืมให้ให้ถ่าย เอฟ ซี มักตัวใดก็ลอง เอฟ ซี ลองจับเบิ่งก็ได้เนาะปู่เนาะ
เออจับออกก็ได้เพราะอยากจับให้มันสิหลายตัววันนี้เสียวน้องแมวให้น้ำเฮ็ดแล้วเด้น้องแมว
โอ้ค่ะค่ะเขียนจะนาใหม่ลูกเลขน้องแมวอืมอันนี้เลขประจำวันเนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะแล้วเลขน้องแมวมีอันเฮ็ดเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่เลขน้องแมว
เห็นตะวันอังคารเห็น
โอ้
เห็นว่าเห็นตะวันอังคาร น้องแมว เด็กน้ำตาเทียนน้องแมววันนี้ เอ่อได้สามตัวเลยเนี่ย
ค่ะ
สาม เจ็ดหก
สามเจ็ดหก
เออ สามคู่กะ เจ็ดหก
ค่ะมีสามมีสามเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหกติปู่
เออจับคู่ให้ไหมเจ็ดหกกับ
ค่ะ
เออสามเจ็ดตัวนี้ละ
โอ้ โอ้มันก็บ่หนีไกลกันกับเลขปู่เด้ล่ะเนาะเลขประเลขประจำวันเนี่ยเนาะ
เออนั่นแหละมันนี่กันเรียกน้องแมวได้
ค่ะ อ่าโอ้เลขงามอยู่ปู่เลขน้องแมวนี่เลขงามเนาะ
เออมันได้เป็นเป็นน้ำตาเทียนไหม
โอ้เฮ็ดเป็นน้ำตาเทียน
มันได้สามได้เจ็ดได้หก
อืม
เดียวเดียวไปหลายมันดิหลายคนเดียวเจ็ดเก้าก็ หลายคน
อืม กะกะ
แล้วพุ่มมันตัวของเอง นี่ก็
บอกบอก
มัก สามเจ็ดละสามเจ็ดกับสามเก้าอยู่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ บอกเขาเจ้าว่าอั่นลางเทื่อห้าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันให้เขาเจ้าไปจับใส่เอาก็ได้ดอกปู่
เออ
มันค่อยสิบ่หลายโต
มันหลายตัวเลยเพิ่นจับบอก
ค่ะ
ก็ ก็ เด็กนั่งสมาธิปูก็ได้ เจ็ดหกเด้อ
โอ้เจ็ดหกคือเก่าเนาะปู่เนาะอืมนั่งสมาธิอันบ่ปู่
นั่งสมาธิเจ็ดหกเลขนั่งสมาธิก็เจ็ดหก
ค่ะ
สองตัว
อืม โอ้ได้ได้สองตัวเน้นๆเล่นบ่ปู่
ก็จะว่าละมักอยู่มักมักเจ็ดหกหกเจ็ดอยู่นั่น
อืมมักมักส่วนตัวเนาะปู่เนาะ
เออมัก ก็ได้ซื้อไว้ดอก มัก
<laughs> ใครใครอยู่เด้ผู้มีอาวุธแล้วปู่งวดนี้
มันนี่ผมก็ขายอยู่
ว่าอืมอืม
แอปที่ค้อนป้อนพารวยเด้อ อ่าลงอ่า แม่กดไลค์กดแจ้
ค่ะ
ไอ้ค้อนพารวยคน เลขตั้งหลักผู้ก็ให้ครับ
สิโทรหาปู่แต่หัวปีกันล่ะปู่เอ้ยเบิ่งกันหนึ่งหาปู่บ่ทันได้ว่างซั่นดอกก็เลยบ่ได้โทร
บ้างอยู่เนี่ยบ่ว่างก็ตัดเข้าทันละ ยังบ่ได้ก็ปัดทันละ
<laughs> ค่ะ
ต้องมือมันเลย
อืม อืมงวดงวดนี้นิมิตดีอิหยังดีบ่ปู่
งวดนี้ บ่นิมิตว่าหมามันข้านเขามาหาเรา มันมาเรียกปากเว้ย
โอ้
อันเราไปนี่ละนิมิตปันนี่ว่าหมามันมาเรียกปากเรียบเรียบเรียบอยู่ก็เลยตีหมาหก
อืม
พระน้ำเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหรือมาอยู่นี่
อืม โอ้โตโตมักนี่แมันบ่ปู่บ่แม่นเตะบ่แม่นตีเข้าโกเจ้าของบ่ปู่บัดนี้
นี่เลยว่าจะตีเขาโกงเจ๊เขาโกจะขอเงินนี่
<laughs>
เออเรื่องมักตัวนี้แหละมักกบ มักหกเจ็ดเจ็ดหกกับหกเก้าเก้าหกนี่แหละ
อืมแต่ว่าเลขมันงามอยู่ปู่
แอปที่แอปที่ก้อนว่าด้วย
อืม ค่ะ
เว้ยตกคนที่สิบเจ็ดนี่ก็ล่องมึงละ
อืมค่ะ
แต่ว่าแต่ว่า ก็ เลขประจำปีมันเด่นมากตัวนี้เนี่ย
โอ้
ประจำปีสิบห้าตัวเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ ประจำปีเนาะปู่เนาะ
เออสิบห้านี่มันเด่นมาเลย สิบห้านี่ งวดนี้งวดแต่งวดงวดนี้งวดว่านี่มันเด่นมากอะ
อืม
โอ้ยหกแปดนี่แล้วว่าบ่ได้บอกตัว
โอ้แต่ว่างวดนี้เด่นมาสิบห้าเอ้ามันสิบ่มาสิบห้าบ่ซั่นปู่
แต่ว่าเอาไว้บอก แอบที่ป้อนพอด้วยน้ำเนียที่ผา
โอ้โอ้บอก เอฟ ซี พรพารวยสุพารวยนำเนาะสิบห้าเด่นเด่นเด่นมาเลยเนาะปีงวดนี้เนาะ
เออเด่นมาเลยเด่นแบบว่า
อืม
ว่ามันหกแปดไม่ได้มันขึ้นบนเรื่องว่านี่ที่ผ่านมันลงลาง
อืม
มันเดือนประจำปีได้ประจำรอบปีของ
ค่ะ
ของเอ่อปีปีกายนี่
ค่ะ
ปีนี้มันเนี่ย แม่มึง
อืม
เอาคุณมากกับ มากก็นี่ เอาแบบมัก เอ่อเลขนี่ก็หกเจ็ดหกเก้าสิบห้านี่ละมักเที่ยงก็มูสามตัวนี่
โอ้สามหางนี่เนาะปู่เนาะ
เออสามหางเนี่ยปูมัก
อืม กาพี่น้องกาเบิ่งว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นว่าเอาซ้ำนี่แหละแข็ง
เออจำเนี่ยแต่แต่ญาติโยมพอดีรับบ่ร้องบ่ได้
ๆค่ะ
ที่จริงแล้วเลขก็บ่หลายตัวดอกเลขก็ ประจำวันมันก็มีเก้าสี่เก้าสาม เจ็ดสามไปทำนี่ละ
ค่ะ
สามคู่
อืม
แล้วนี่กันผู้มักนี่ มักบ่ว่าที่มันก็ทั้งฝันกับเขาทั้ง นิมิตกับเขาทั้งนั่งสมาธิกับเขาทั้งน้องแมวกับเขาหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ย
โอ้ก็เลยก็เลยเด่นมาทาง หกเจ็ด แล้วก็ เก้าเก้าหกเนาะปู่เนาะ โอ้ยหกเก้า
เออก็เก้าหกละ
อืม
หกเก้าเก้าหกนี่ละมัก
อืม
ที่ผ่านี่ประจำปีก็มาอยู่ ที่ผ่า
ค่ะ
ที่ผ่าประจำปีก็เลข เลขว่านี่เลขตีปกสลากนี่เบื้องแล้วนี่ มันมีเสียตัวเดียววันเนี่ยตีเสีย
อืม เนาะ
นอนนอนอยู่นอนกินได้เนี่ยเสีย
แม่นบ่ปู่ <laughs> ตัวใด
เสียนอนอยู่นอนกินนอนถ้ามันเอาขาสองขาออกมากอะ คันมันแค่ไม่เตียวเสียอยู่มันก็ตีเตียว สองสามเป็นแม่บางทีละครับ
อืม
เสียก็น้ำน้ำสาม กองเอ่อกองของคนกับสาม ก็มีสามเด่นสามล่ะ
อืม
นะ ตีปกสลัดก็สามสามสองสามไปสั่นละ
ค่ะ
ตั้งตีปกบอกว่า
อืม
เจ้า ผมว่าร่วม ความมั่นใจเนี่ยคือเอาสามตัวเลยสามตัวนี่คือ เอา หกเจ็ด หกเอ่อหกเจ็ดนี่ล่างอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อ
อันดับเลขดับพูดในพ่อตีเลขดับอ่ะ
โอ้เอาเอาค่ะปู่เลขดับ
แล้วอ่านกระดับเนี่ย
ค่ะ
เลขดับวันนี้ดับหลักหน่วยบนเจ็ด
เดี๋ยวนะปู่ได้แป๊บนึง ค่ะ
เจ็ดเนี่ยเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ย
ค่ะ
ปูสารคามดับตลอดเนี่ย
ค่ะ เลขดับเนาะค่ะรับดับหลักหน่วยเนาะปู่เนาะ
หลักหน่วยบนอย่างเดียวล่างบ่ล่างล่างบ่เกี่ยวได้ล่าง
ค่ะบนอย่างเดียว
บนดับบน
ค่ะ
ดับเจ็ด
เจ็ดเนาะปู่เนาะ
เราซื้อหกเจ็ดเราซื้อตารางบ่ต้องกลับล่างอย่างเดียว
อืม โอ้แต่ว่าเจ็ดนี่ไปบนนี่สิดับเนาะ
คันหก คันเจ็ดหก เจ็ดหกเหนียวค่อยขึ้นบน
อืม
เออตอนนี้ก็อ่าอ่าเลขที่ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
ถ้ากันผมว่าเนี่ยสี่เก้าสามอ่ะ
ค่ะ โอ้สี่เก้าสามแต่ว่าเลขงวดนี้ไม่มาด้วยกันนี่เลขหยังสันปู
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
เออตัวนี้แหละว่าเบิ่งมันสิมานำกันว่า
อืม
ตลอดปีนี้บ่เคยเข้านำกันจักเที่ย
สามศูนย์สามเนาะปูเนาะ
เออสามศูนย์สามเลขที่ไม่มาด้วยกัน
อืมสามศูนย์สาม
บอกว่าของเอฟที่ พ่อนพ่อรวยสุภารวยแน่ว่า เลขพวกนี้บ่เป็นจะลงทุนกับข้ามไปวางสิละ
ค่ะค่ะอืม
สามศูนย์สาม
ค่ะ
เลขตัดบนหลักเจ็ดหลักหน่วย
อืม
หลักหน่วยคือหลักไทยมันนั่นล่ะกันจังสามเจ็ดหรือสี่ล่างเนี่ยสามเจ็ด
ค่ะ โอ้บ่ต้องเอาไปบนแม่นบ่ปู
สามเจ็ดลงล่างอย่างเดียวว่าต้องกลับ
จ้าโอเคโอเค
หกเจ็ดก็ลงล่างอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวกันกลับกันกลับขึ้นบนได้อยู่กันกลับเจ็ดสามเจ็ดหกไว้สิ
อืม
บนได้
จ้า
เนี่ยนี่นะมันไม่ค่อยพอน ไม่ค่อยถึงจักนะว่าเพราะว่าปูนี่มันมีสูตร สูตรนี้ดับดับตลอดเนี่ยปีนึงนี่ดับหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ลักลักเดียวเนี่ยลักเดียวของของเขาเจ้ามันดับเป็นคู่เนี่ย
ค่ะ
สามสิบคู่ก็มีบางในยูทูบ
ค่ะ
สามสิบยี่สิบ
อืม
ก็เดี๋ยวดับดับไปดับเนี่ยเลยก็เดี๋ยว
ค่ะปู
แต่ว่าของผู้ดับลักเดียวคือลักหน่วย แล้วจะดับตีเนี่ยผมมีเห็นวะ
ค่ะ
เออนี่ เวลามีความดีใจอยู่มีอันต้องนึงได้หูต้องนึงบนว่างวดนี้ที่มีครูครูที่อยู่ข้างหลังวะ
อืม
ลูกครูอยู่หลังเนี่ย
ค่ะ
อยู่หลักหน่วย
อืมอืม
ครู
ค่ะปู
อ่ามันใจนะเลขดับลืมบอกด้วยว่า แบบที่ ให้เพิ่นได้ฮู้
ค่ะค่ะปู
ที่ตามเนาะที่ตามมันพากันไป
ลง อืม
หาพ่อตาต้องสุขคนว่าที่ตีไว้กันว่ากันไป
ค่ะค่ะปู
เออ
ค่ะเอาขี่รถบ่ปูคือเสียงลม
เสียงล่มมาล่มล่ม
โอ้ลมแห้งแล้วค่ะอ๋อ ค่ะ เอาซั่นข้าน้อยก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายสิโทรไปหาอีกเทื่อนึงเด้อปู่เด้อ
เออเออ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งปูนาคอยู่ว่าหันปูนาคไปลักกิโล
ค่ะค่ะ
เอาแค่จบไปเนี่ยไม่พอ
ค่ะค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
เออไม่พอเด้อเออแบบที่ของเงิน พรพอรวยสุขพอรวยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น
ค่ะ
เรื่องปูอะปูอะมั่นใจคือ นี่นะ
ค่ะ
เจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ
ล่าง สามเจ็ดล่าง
ค่ะ
สิบห้าก็ล่าง
ค่ะ
บนคือ หกเก้า
ค่ะปู่
บนหกเก้าเด้อหกเก้า
ค่ะ
เออมักเสีย มักเลขอะเลขอะหลักร้อยกะ หลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่แค่นี้ละหลักร้อย
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์หนึ่งเราใจเลย
ค่ะ
แปด
แปด
หกเก้าบางทีก็ได้
ค่ะ
เออเออเอาเอาเจริญพรเจริญพรเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่สารคามเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องก็ไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะมักกะจัด ขัดกะข้ามไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ ให้เฮงเฮงรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมค่ะคำว่าจนก็อย่าได้มีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ